ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ ตั้งแต่เช้าขึ้นมาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราได้วิเคราะห์ใจของเราแล้วหรือยัง เราได้สำรวจใจแก้ไขปรับปรุงตัวเราแล้วหรือยัง แต่ยังก็พยายามเริ่มเสียนะเพียงแค่การสร้างความรู้ตัวหรือว่าเจริญสติก็ต้องดำเนินตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ลักษณะของความรู้ตัวเป็นอย่างไรความรู้สึกรับรู้เป็นอย่างไรความรู้สึกรับรู้ที่ต่อเนื่อง ไม่ว่าจะรู้สัมผัสของลมหายใจเข้าออกหรือว่ารู้สัมผัสของการก้าวการเดิน ตั้งแต่ก้าวแรก จนกระทั่งถึงเวลานี้เดี๋ยวนี้ คำว่าสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันในทางธรรมเป็นลักษณะอย่างไร ทุกคนปรารถนาที่จะดับทุกข์กันหมด อาจจะ เดินผิดทางบ้างพลั้งเผลอบ้างก็เริ่มต้นใหม่ บางคนก็มีความพร้อมทางสมมุติขาดทางวิมุตติบางคนก็เข้าใจในทางวิมุตติแต่ขาดทางสมมุติ เราก็ต้องมาทำความเข้าใจมาศึกษามาอย่างทั้งสมมุติทั้งวิมุตติให้เสมอภาพกัน ในระดับ ของการฝึกหัดปฏิบัติสติสมาธิปัญญาเป็นลักษณะอย่างไร สติในทางธรรมเป็นลักษณะอย่างไรปัญญาในทางธรรมเป็นลักษณะอย่างไร ปัญญาในทางโลกทุกคนมีกันเต็มเปี่ยม ความคิดเก่าๆที่เกิดจากตัวใจหรือว่าวิญญาณในกายของเรา มีกันหมดวิญญาณแล้วก็เขาก็มาสร้างภพมาสร้างขันธ์ห้าแล้วก็อาการของวิญญาณ มาปกปิดตัวของใจเอาไว้แล้วก็กายเนื้อมาปกปิดใจเอาไว้ ท่านถึงให้เจริญสติลงอยู่ที่กายของเรามาสร้างความ รู้ตัว มาเจริญผู้รู้ ใจนั้นเป็นธาตุรู้ แต่เวลานี้เขาทั้งรู้ทั้งหลงทั้งเกิด เราก็ต้องมาสร้างผู้รู้เข้าไปหยุดเข้าไปดับเข้าไปอบรมมันสังเกตมันวิเคราะห์ อะไรผิดอะไรถูก สนามรบก็อยู่ที่กายของตัวเราไม่ได้อยู่ที่อื่นจะไปหาธรรมะหาที่โน่นหาที่นี่ไม่เจอหรอก ตำราครูบาอาจารย์ก็เป็นแค่เพียงแผนที่ เรารู้จักวิธีรู้จักแนวทางรู้จักสร้างอานิสงส์บารมีให้มีให้เกิดขึ้นใจของเรามีความเสียสละหรือไม่ มองโลกในทางที่ดีคิดดีทำดี การกระทำของเราก็ต้องถึงพร้อมถึงจะเกิดประโยชน์ ไม่มีจิตใจดวงไหนที่จะ ตกไปสู่ที่ต่ำแต่ความหลงความไม่รู้เป็นธาตุของกิเลส เราต้องมาแก้ไขปรับปรุงตัวเราใหม่ ทำความเข้าใจใหม่ขณะที่ยังมีกำลังกายอยู่ อย่าพากันเล่นอย่าพากันปล่อยเวลาทิ้งเสียดายเวลาดูใจรู้ใจทุกเวลาทุกขณะจิตทุกขณะลมหายใจเข้าออก จนเป็นอัตโนมัติก่อนที่จะเป็นอัตโนมัติได้ความรู้ตัวเราได้สร้างขึ้นมาเอาไปใช้การใช้งานได้แล้วหรือยัง เอาไปแก้ไขตัวเราได้แล้วหรือยัง ใจของเรายังมีความตระหนี่เหนียวแน่นหรือว่ายังมี ความทะเยอทะยานอยากทั้งอยากทั้งหวังทั้งยึดสารพัดอย่าง ของดีมีอยู่ในกายของเราเราก็ต้องพยายาม ถึงเวลาก็คงจะเดินถึงจุดหมายปลายทางกัน ไม่ว่าพระว่าโยมชี สามเณรก็เหมือนกัน อย่าพากันเล่นสนุกสนาน กลางค่ำกลางคืนก็พากันส่งเสียงดังน่าละอายนะ พยายามแก้ไขตัวเราใครไปใครมาแล้วก็น่าละอาย รู้จักแก้ไขรู้จักปรับปรุงเณรก็มีอยู่ไม่เยอะ ก็พากันเล่นส่งเสียงดังกลางค่ำกลางคืนวุ่นวาย บอกให้เชื่อฟังแต่บอกไม่ฟังแล้วก็พิจารณาตัวเอง ก็ต้องพยายามกันสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจเข้าออกให้ชัดเจนกันนะ พากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจให้ได้นะ